สวัสดีนะฮะก็วันนี้เรามาอยู่ที่รายการเกรียนไทยนะครับผมก็ วันนี้มาอยู่ในช่วงรายการของปอบตรตี้นะครับผมปอปออะไรนะ
ปอบบิวตี้
ปอบิวตี้นะครับผมแนะนำการแต่งหน้าหรือการมาร์กหน้าแบบธรรมชาตินะครับผมก็ เสียงเฮียวะ
ใช้อะไรมาครับ
อ๋อเรามีโยเกิร์ตนะครับผมแบบธรรมดาไม่ต้องมีวุ้นมะพร้าวนะฮะโอเคแล้วก็แครกเกอร์ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าโอเค ครับผมขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะเริ่มจากการแกะโยเกิร์ตก่อนนะครับผม
อืมไหม
โยเกิร์ตพุ่ง นะครับผมแล้วก็ใช้กันนิ้วกวนให้โยเกิร์ตเข้ากันนะฮะแล้วก็ชิม
อืมอืม อืมกวนด้วย อืมอร่อยไหม
อร่อยครับ
ที่ไปทีนะฮะ
อืม
อืมอร่อย
มึงจะมาร์กหน้ากูมึงจะแดกอะ
โอเคครับ
อืมใครมอง
หลับตาครับคุณปอครับเราเริ่มจากการ หยดนะฮะ
อือหือ
ผมคุ้นๆนะครับจากเนี้ยคุ้นมากเลยนะฮะ
มันเคยดูในหนังอะไรนะ
ครับผมหนังอะไรสักอย่างหนึ่งทำไม่ได้แล้ว
หยดนะครับผม
หนังเรื่องอะไรวะ
ปั๊บ
อืม พอแล้วมั้ง
ครับผมมาร์ค ทาให้ทั่วหน้านะฮะ <laughs> เข้าจมูก พ่นหายใจออกมาดีครับพ่นหายใจไม่ใช่หายใจทางจมูก เออ นี่ครับ
ชุดมาก ไปหมดแล้วข้างนอกกู อืม
ก็นะฮะ ค่อนข้างรุนแรงนะฮะ เป็นการมาร์กหน้าที่อันตรายมากเลยรู้สึกมีอะไรพ่นได้ด้วย หลังจากนั้นก็ลองให้อ้าปากครับชิม โอเค อ่า ช่วยแกะแครกเกอร์ให้ผมหน่อยครับ ครับผม อันนึง ติดไปที่นี่นะฮะ เบ้าตา
อ๋อตาคุณเนี่ย
ก็ เบ้าตานะครับผม แล้วก็เพิ่มความสวยงามครับผม นี่ฮะ
อืม
โอเค ทีนี้เราจะได้ขนมปังที่หน้าตาน่ารับประทานแล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่ ครับ เราก็จะบดแครกเกอร์นะฮะ
มดกูจะขึ้นหน้ากูไหมเนี่ย อ่ะอร่อยเลยอือหือ
นี่ฮะอืม
น้ำด่วนเลย
นี่ฮะ อ๋อกิน
อ้าว
ลองชิมแครกเกอร์ดูครับ อร่อยไหมฮะ
อืม
งอมนะฮะ ครับผม หลังจากนี้ก็ทิ้ง ทิ้งไว้สักประมาณ สี่ชั่วโมงแล้วครับผม ปล่อยให้หน้าซีด
อืม
เดี๋ยวแม่มาแปะเดินไปเลยไอ้สัตว์
นะฮะ
หมดมากสองก็คือกูก็ไม่ไหว
โอเค ครับผม เดี๋ยวปล่อยพี่ปอนะฮะ ทิ้งไว้ที่นี่สักพักนึงก่อนนะครับ เป็นเวลาสี่ชั่วโมงนะ เดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะไปโซโล่กันแถวนู้นซะหน่อย โอเค แล้วเจอกัน
เมฟูมาบอกกูด้วย
โอเคครับ
ลุกไม่ทันเลยนะ
นะครับ
ครับผม เราก็จะ อะไรนะ
เราเรามาทิ้งพี่ปอให้นอนคนเดียว
ไม่รู้เรื่องนะครับ
โอเค
นอนอยู่คนเดียว
ตอนนี้ก็นอนนิ่ง
สักสี่ห้าชั่วโมงหกชั่วโมง
แล้วตอนนี้เราจะไปไหนกันต่อครับ
รู้สึก อ๋อเดี๋ยวเราไป
ไปล้างมือก่อน
ล้างมือก่อนนะเพราะมือพวกเพื่อนผมเลยแล้วเดี๋ยว เชิญพบช่วงต่อไปได้เลยครับ
ครับผม ก็ตอนนี้ เราเห็นผู้ชายคนนั้นไหมฮะ ไอไอคนที่มีเปียนะฮะ ซูมซูมซูมต้องซูมไปที่ ซูมไปที่ผม ที่ทำมาจากปอบ ability ชาบอนชาลอนนะครับผม
ครับผม
เอ่อ อันนี้ชื่อพี่แม็กนะฮะ เฟลลี่ครับ แอดไปได้ที่กระทาเซโมฮะ อะไรนะ ชื่อเฟซชื่ออะไรนะ
คาฟาเซโมครับ
คาซาเซโมนะฮะ ไม่รู้ว่าจริงคุยกับพี่เขาไม่รู้เรื่องนะฮะ พี่เขาคุยได้ทุกคนนะครับ ที่เป็น <laughs> คุยได้ทุกคนนะยกเว้น
เป็นกระทั่งคนบ้าครับ
ยก ยกเว้นคุยกับตัวมันเอง โอเคครับ โอเค
เอาไอ้ปอ เป็นไรนะ แสบตาอ๋อพี่ปอเราไม่ไหวแสบตาไปหมดล้างหน้าอยู่นะ
ทำทำทำได้แล้วครับ พี่เขาสุดยอดอยู่แล้ว ผมเชื่อใจพี่ครับ
ไอ้เมื่อกี้มึงบอกว่าทำไม่ได้ไหมเหรอ
ผมว่านะ พี่รุธเขาอะ ทำไม่ได้หรอกจริง พี่รุธเขาอะกากไม่กล้า
ผมว่าน่าทำได้ครับ เพราะพี่เขาเกรียน
ว่าไม่ได้ครับ
อ่ะ
พี่เขาอ่อน
ไม่คิดว่าทำไม่ได้ครับ
พ่อเหรอ
ทำไม่ได้หรอ
ยังใจเย็นๆเนี่ย
เอา ไอ้นี่ก็รีบจังเลย ผมคิดว่าทำไม่ได้ครับ ถึงผมจะไม่รู้จักพี่เขาผมรู้จักหน้าตาเขาแล้วครับโง่เฮงนี้แม่งปอดแหกครับทำไม่ได้ครับ
ครับก็เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์น้องกลุ่มนี้นะฮะ กลุ่มเนี้ยกลุ่มเนี้ย เดี๋ยวจะตามมานะฮะ คิดว่าพี่รุ้ทำได้ไหมครับ
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้เพราะอะไรฮะสักนิดนึง อ่าโอเคโอเค
หนูเหรอ
หนูแหละ
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้โอ้โหทำไมว่าพี่รุ้กากกันจังเลยเอาน้องน้อง
เกลียน
พี่รุ้เกลียนนะ
เกรียนมากมายอ่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ ครับผม ครับผม ผม
ครับผมพ่อ
โอเคฮะเดี๋ยวถามความรู้สึกพี่รุ้นะว่าพี่รุ้กล้าหรือเปล่า
อ่าครับ อันนี้ครับผม ก็ ก็กล้าอยู่แล้วครับผมทำได้พอได้มันไม่ยากเกิน แต่ว่า น้ำพริก อันนี้อะไรน้ำพริกนรก ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันอ่ะ ก็ ต้องลองอ่ะ ลองลองดูผมน่าคิดว่าน่าทำได้แหละเพราะอย่างอื่นก็ทำทำได้ อันนี้น่าทำได้
นี่ถ้าคุณกินถ้าคุณกินนี่พี่คิมกินด้วยเนี่ยคุณว่า
ฮะ
จริงเหรอ
กินด้วยเหรอ
เออคุณต้องกินกับผมเวนนี้ request เรามา request กันสองคนนะผม กินกันสองคน
ครับเข้ามาเข้าสู่ช่วงการวิธีการทำนะครับผมผมก็มีโยเกิร์ตอย่างที่บอกไปมีแครกเกอร์แล้วก็มี ของลับของเรา ขั้นแรกนะครับ แกะโยเกิร์ตก่อนครับ มันยังไม่ตายครับ
ตอนที่ไปซื้อมา
ยังไม่ตายครับอ่า นี่ครับโยเกิร์ตไม่มีอะไรใส่อย่างข้างข้างในนะครับไม่มีไม่มี อ่าต่อไปครับมีแครกเกอร์ครับ นะครับคุณ อื้อหือ มึงหิวมากใช่ไหมเนี่ยอ่ะต่อไปครับ เราก็เอา โยเกิร์ตฮะจุ่มไปจุ่มไปในโยเกิร์ต อ่าอย่างนี้นะใช่ไหมฮะ เอาไว้ก่อนครับเอาไว้ก่อน
มันไม่ช้อนตักวะ
ไม่มีช้อนต่อไปครับอันนี้ของเรา ผิดกันเลย
ไอ้ควายมึงเทเอาก็จบแล้วไอ้เหี้ยได้ไม่ต้องหกข้างๆด้วย
ใช่เหรอ
เออ
อ่าทำมาเถอะอย่างนี้แหละ โอเคครับอ่ะ
เล่นอ่ะยี่บาทเยอะ
นี่คือ เสร็จแล้วนี่คือตัวอย่างนะครับ
มึงกินหมดปะ กูถามจริงมึงกินหมดปะ
อะไรเขาทำมาแข่งกับมึง ทำมาแข่งกับมึงคนละสองชิ้น
กู ก็ได้อยู่กูให้สามเลยอะ
เยสอันกูให้สี่เลย
มึงกินสี่นะ
ให้มึงอะสี่
กูให้มึงสามกูกินหนึ่ง
กูให้กูให้กูให้มึงสี่ไง
เอางี้คนละครึ่ง
คนละสองชิ้นนะ
อ่ะมา
กูเลือกก่อน
โถไอสัตว์
กรอบฝั่งนี้ กรอบฝั่งนี้
โอ้โหมึงเลือกก่อนเลยเหรอ
อ้าวกูเลือกก่อน
โอเคอ่ะ
ของมึงก็สองชิ้นนู้น
ตาตาคิมเลิกแล้ว
เอามึงเลือก
จะให้กูเลือกอะไรมึงยิงสองชิ้น
ไม่ก็ให้มึงเลือกมึงจะกินที่ไหนก่อน กูให้มึงเลือกมึงกินที่ไหนก่อน
ให้กูกินก่อนเหรอ
ให้มึงเลือกกินพร้อมกันใช่ปะแข่งแข่งกันกินกินใครเร็วกว่ากัน
โอเคงั้นเดี๋ยวกูกินก่อนแล้วกัน
โอเคอ่ะ
เหนียวฮะ โยเกิร์ต
โยเกิร์ตเยิ้มเลยเฮีย
แดก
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 หน้าสั่นนี่แท้ หน้าสั่นนี่สัตว์
เป็นไงบ้าง
อร่อย
เอา
อร่อย ไม่แต่กำลังนี่หว่า
โรคจิต เอากินหัวแตก
อร่อยจริงเหรอวะ
อร่อยจริง
จริงเหรอไอ้เหี้ย
เออเปรี้ยวๆเผ็ด
อ่า
อ่าครับผมเมื่อกี้พี่คิมก็กินไปไม่รู้ว่าซุยหรือเปล่าอร่อยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมกินต่อ อืม
ไอ้เหี้ยมันเป็นน้ำพริกเผามันจะไม่อร่อยได้ไง
อร่อย
น้ำพริกนรกมันเป็นน้ำพริกนรก
อร่อย อร่อยจริงอร่อยจริง
มันใส่โยเกิร์ตด้วย
เหมือนทูน่าเลย
ไอ้เหี้ยมันจะไม่อร่อยได้ไงไอ้สัตว์
เอ้ยอร่อยจริงอร่อยจริงครับ
มันไม่ใช่พริกป่นไอ้เหี้ย
ไม่เหมือนทูน่าเลยเฮีย
คืออันนี้ไปทำกินที่บ้านได้เลยนะฮะโยเกิร์ตนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำพริกนรกที่เซเว่นนะฮะแบบ
เมนู
กูทำมาให้มึงเจ็บตัวมึงกินอร่อยเลยใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ที่อร่อยอร่อยไม่เผ็ดเลยอ่ะไม่เผ็ดเลยอ่ะ
อร่อย เอ้ยอร่อยจริงอร่อยจริงลองได้นะครับผม
รสชาติเหมือนทูน่ารสชาติเหมือนทูน่าเลย
เป็นเกียนที่สบายๆที่สุดนะฮะสำหรับวันนี้อ่ะเดี๋ยว
ชนก่อนชนก่อนดิน
โอเคปั๊บนะฮะ อร่อยฮะ
อร่อยจริงอร่อยจริงครับผม
ก็อืม ให้ลองกินที่บ้านดู
ลองทำกินดูได้เลยครับผมเมนูเมนูนี้
มึงอร่อยใช่ไหมพวกมึงอร่อยใช่ไหม
เอ้ยอร่อยอร่อย
ได้เดี๋ยวมึงดูต่อไป
อ่ะ
อร่อยใช่ไหม
เออแป๊บนึงมึงจะทำอะไร
รายการเราถ้าธรรมดาไม่เกรียน
แป๊บแป๊บแป๊บนึงมึงจะทำอะไร
อืมไอ้เหี้ยอ๋อกระเด็นเข้าตา
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บแป๊บ
ไอ้เหี้ย
มึงมึง มึงทำอย่างนั้นมึงกินด้วยนะ
ใครกูไม่กิน
ใส่หมดเลยเดี๋ยวป่ะกูท้าอ่ะ
อ่ะอ่าได้ที่หมดใส่หมดนะ
ไอ้เหี้ยไม่มีเอาช้อนมาคนด้วยไอ้สัตว์
โอ้
เฮ้ยโอ้ใครแดกเนี่ย
โห
มึงดูดนิ้วตัวเองด้วยนะอ่ะ แล้วไม่ต้องเอานิ้วตัวเองเข้าไปคนอีกรอบนะ
เย้ย หวยเหี้ยปาดไอ้เหี้ยใครจะแดกกับมึงเนี่ย
อ้วกแล้วมันอ้วกแล้ว
ไอ้เหี้ยอ้วกไอ้เหี้ย
ปาดก็อ้วกแตกไปแล้วนะขนาดแค่นี้
ไอ้เหี้ย โอ้
ขอดูชัดหน่อยครับขอดูชัดหน่อยครับ
ดมดูดมดูดมดู ชวนแย่ชิบหายเลยเยอะ มีช้อนวะ
ไอ้รถเดี๋ยวมึงอึบคนเดียวเลยนะ
อืมอืม เดี๋ยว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 เมื่อกี้มึงก็กินกับกูคนละครึ่ง
อันนี้กูยกยอดให้มึงเลย
ยกยอดกูไม่กูไม่ต้องการ
ศักดิ์ศรีเกรียนไทยเลยนะไอ้สัตว์
กูศักดิ์ศรีเกรียนไทยเหรอ
เออ
แหละมึงก็เกรียนไทยกูอ่ะ
กูเป็นพิธีกร
แล้วกูไม่เป็นเหรอ
มึงเป็นคนทดลอง
ทดลองเฮียกูวิกรคู่มึงอ่ะ
มึงเป็นคนทดลอง
เฮ้ยเอ้ย
อ่ะกินได้หมดอ่ะ
โห
เออ
ดูดิใครใครไอ้เฮียใครไปกินหมดเอ็นเคขนาดเนี้ย
ไอ้กล้องดูดิอ่ะ
เอ้ยขอแครกเกอร์มาล้างปากหน่อยดิ
แครกเกอร์เป็นน้ำด้วยเหรอ
แล้วเฮ้ย เกือบหก มองกล้องมาเกือบแบบปวดคือหายแล้ว ครับผมตอนนี้เรามาเปลี่ยนสถานที่นั่งกัน ซึ่งตรงนี้แบบมันเป็นบรรยากาศที่น่ากินมากครับผม มีบรรยากาศแบบสว่างสดใสครับผม
สว่างเชี่ยอะไรเป็นกลางวันไอ้สัส
เอ้ากลางวันบ้านมึงไม่สว่างนะ
เออกูไม่เถียงละ
อ่าครับผม อ่ะเรามาถึงนี่ภารกิจ เดี๋ยวตัวหนึ่งเลยที่ผมว่า แม่งคุณปวดขี้อ่ะ
เอ้ยกินไปเถอะ
ยี่ปวดท้อง
กินไปขี้เดียวไง
เออโล่งเลย
ไอ้
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อึ๊บ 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 กลืนกลืนกลืน
หืมจะแม่
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
เยี่ยมากอะ เยี่ยมากอะบอกตรง คือไม่ลงอะ
ตาไปแล้ว
เป็นไงบ้างครับพี่รุ้
ค่าอะไร
สูตรผมโอเคไหมฮะสูตรผมอ่ะ
โอเคพ่อ คนน่าเกลียดเลยเหี้ย
มึงถ่ายว่าหาพ่อมึงเหรอ
แม่งเป็นเนื้อเลยเฮีย
ไปแล้ววะ
แย่
ไหลเลย
แย่ตัดอ่ะ ว่าแม่งเฮี้ยกว่านมผสมแบบซี่อีกอะ จริงจริงเฮี้ยกว่าเยอะเลยอะ มึงลองกินดูดิ
ไม่เอาเอาเลยกูเห็นจริงกูว่าพอละ
แล้วแล้ว ผมก็ทำไม่ได้ครับผม แต่วันนี้ มีน้องมาท้าไฟครับผม น้องบาสคนดีของครอบครัวครับ
สวัสดีครับครับ
แล้วน้องคนนี้ไม่ธรรมดาครับผม
โอ้ย
เขาจะเหนือผมในการใส่น้ำจิ้มเข้าไปอีก
งั้นใส่เลยครับใส่เลย
ต้องกินเยอะไหมเนี่ย
หมดแก้ว
อึบอะอึบเลยอึบ
จิบจิบจิบหนึ่งใช่ไหม
ไม่ได้พี่พี่คือไปสองอึกอะ
สองอึกเลยอ่ะ
อมสองอึกอ่ะ
โอ้โหอ้วก
มีไส้กรอกอยู่นิดนึง
ไปปาดคนดิ
โอ้โหมี
ฝนตกแล้วฝนตก
เร็วๆเลยครับเร็วๆเลยครับเร็วๆเลยฮะ
เฮ้ยฝนตกว่ะ
พุ่งออกมาเลยปึ๊บย้อนย้อนสอนมาเลย
พร้อมยัง หนึ่ง สอง
คืนเลย
สาม
เกินไล่เกินไล่
เกินเกิน
เฮ้ย
ปากสั่นเฮ้ย
เฮ้ยอร่อย
ต่อต่อ
บอกว่าอร่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเย็ดแค่
เฮ้ย
สุดยอดดูดูดูหมดยัง
เล่นนิดเดียวเอง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เย็นเย็นบัตรทำได้บัตร
เกียนตัวจริงครับผม
บัตรทำ
ได้ครับผม
เป็นไงรสชาติ
ไม่ยากไม่อร่อยนิดนึง ความเผ็ดอร่อยบล็อกตรงนี้นี่ตอนนี้
ทำไปได้ไงวะเนี่ย
น้องบาสทำได้ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยว่ามึงโดนไล่ออกแล้วว่ะ ได้แก่คนใหม่แล้ว
ทำไมกูอ้วกวะ เหี้ย
ไอ้ซอสมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ไม่อ้วกเว้ย
ต้องขอบคุณน้องบาสผมวันนี้น้องบาสน้องบาสทำได้ผมหมดแก้ว
สุดยอดจริง
ยอมยอมเกมนี้ผมยอมจริงครับผมน้องบาสเก่งมาก น้องบาสคนเดียวครอบครัวผม
อร่อยอ่ะไอ้ซอสอร่อยมาก
ครับผมตะกี้ก็เป็นเรื่องที่น่าขายหน้าของเกรียนไทยนะฮะ
ก็ผ่านไปครับผมไอ้ทีเฟสหนึ่ง
ผ่านไปหายล่ะ
ที่บอกว่าอายครับก็มีน้องมาขาไฟก็ชนะผมไปครับเกมนี้
ชนะแบบง่ายๆเลยไม่กินได้ไงวะ
ได้ไงวะเหี้ย แต่เขาหน้าไม่มีการแพ้ผมผมจะไม่ยอมแพ้ต่อไป แพ้ครั้งนี้ครั้งเดียวผม
เราก็เชิญนะครับแบบใครที่มีเกมเกรียนๆแล้วก็ใครที่ต้องการ ท้าไฟพี่รุดเกรียนไทยนะฮะก็ ติดต่อมาทางที่เอ่อเพจเกรียนไทยนะครับผม สวัสดีพวกเราก็
ไม่มีอะไรครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ที่บาสแดก
ท้องทำไม่เหี้ยเลยวะ
ไม่ไปต่อ
กำลังฮอนอยู่เว้ยพี่แป๊บนึงหยุดก่อนไปทำอะไรวะบัสขี้ เดี๋ยวดีเดี๋ยวดี
ตอนเราหายเป็นรายการ
ครับผมก็หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงหน้าแดงตลอดเวลานะฮะก็เดี๋ยวผมจะโชว์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเขาเรียก การโชว์ทำให้หน้าแดงนะฮะ แบบ แดงมากนะฮะคือ หมอนี่ก็ เคยห้ามนะฮะว่าอย่าทำบ่อยนะมันทำให้เลือดสูบฉีดมากเกินไประวังเส้นเลือดในสมองแตกตายนะฮะก็ไม่เป็นไรเพื่อเกรียนไทย นานๆครั้งนะฮะ ก็แป๊บหนึ่งนะฮะ จับตาดูดีๆนะครับ
ผู้ช่วย
นะ แดงไหมฮะ น้ำตาจะไหลโอเคครับงั้นแบบพอแค่นี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมขอตัวไปโรงพยาบาลแป๊บหนึ่งไปละ